สวัสดีค่ะ เข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ วิชาสังคมศึกษา ระดับเกรด 7 ม.1 นะคะ โดยครูสรุดาพรหมแสงค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 นะคะ เรียน เรามารับสมองกันก่อนนะคะ ข้อ 1 ดินแดนชมพูทวีปได้แก่ดินแดนประเทศใดบ้าง เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ อินเดีย ปากีสถาน บังคลาเทศ เนปาล และภูฏานนะคะ ข้อ 2 อินเดีย เมืองหลวงชื่ออะไร คำตอบก็คือนิวเดลี ต่อมานะคะ ศาสนาสิกข์ ศาสนาสิกข์เป็นศาสนาของชาวอินเดีย เป็นศาสนาที่มีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้ชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูและศาสนาอิสลาม มีความสามัคคีกัน โดยตั้งเป็นลัทธิศาสนาใหม่ขึ้นมา มีพระเป็นเจ้าองค์เดียว ผู้ที่นับถือศาสนาสิกข์และผ่านพิธีปาหุต เรามาดูความหมายของคำว่าพิธีปาหุตกันนะคะ คือพิธีกรรมในศาสนาสิกข์ที่เป็นการยอมรับคนเข้าสู่ศาสนาสิกข์นะคะ ต่อมาศาสนาสิกข์มีศาสดาหรือคุรุ รวมทั้งหมด 10 องค์ องค์แรกซึ่งสำคัญที่สุดคือคุรุนานัก ท่านมีความรู้แตกฉานในคัมภีร์พระเวท และมีความสนใจศึกษาเรื่องศาสนามาตั้งแต่เยาว์วัย ก่อนได้รับการปรากฏการณ์ทางจิต ต่อมาหลักคำสอนที่สำคัญนะคะ คือสามัคคีเสมอภาคศรัทธา และภักดีในพระเจ้า นิกายของศาสนาสิกข์ 1. นิกายนักปันธี หมายถึงผู้ปฏิบัติตามคำสอนของคุรุนานัก 2. นิกายนิริมเล หมายถึงนักพจน์ผู้ปราศจากมลทิน นับถือคุรุโควินสิงห์ นักเรียนดูในภาพประกอบไปด้วยนะคะ ต่อมาหลักคำสอน หลักคำสอนสำคัญของศาสนาสิกข์คือสอนให้นับถือเทพเจ้าเพียงองค์เดียว คัมภีร์ทางศาสนา คัมภีร์ในศาสนาสิกข์เรียกว่า คันธสาหิบ แปลว่าคัมภีร์ คัมภีร์นี้บันทึกคำสอนของเหล่าคุรุที่เป็นศาสดาในศาสนาสิกข์ ต่อมาพิธีกรรมทางศาสนา 1. พิธีอมฤตสังสการ คือพิธีรับคนเข้าในศาสนา 2. พิธีสังคัต คือพิธีชุมนุมศาสนิกชน นักเรียนดูในภาพประกอบด้วยนะคะ สัญลักษณ์ศาสนาซิกมีสัญลักษณ์เป็นรูปดาบไขว้ และมีดาบสองคม อยู่ตรงกลาง มีวงจักรหรือวงกลมอยู่ภายในนะคะ ให้นักเรียนดูในภาพประกอบไปเลยนะคะ ต่อมาศาสนาซิกในประเทศไทย ศาสนาซิกแผ่ขยายเข้ามาสู่ประเทศไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพ่อค้าชาวซิกได้เข้ามาค้าขาย และพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยภายใต้พระบรมโพธิสมภารนะคะ นักเรียนจะมีภาพประกอบนะคะ เรามาดูบทสรุปกันนะคะ จากหลักคำสอนของศาสนาต่างๆเหล่านี้จะเห็นได้ว่าทุกศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ละเว้นความชั่ว ดังนั้นหากศาสนิกชนของศาสนาต่างๆ ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนในศาสนาตนแล้ว สังคมย่อมมีแต่ความสงบสุขและสันติสุขนะคะ ดังในภาพนะคะ ต่อมาเรามาดูการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อศาสนิกชนอื่นในสถานการณ์ต่างๆนะคะ เมื่อต้องอยู่ร่วมกับบุคคลที่นับถือศาสนาอื่น ควรปฏิบัติตนให้เหมาะสม เช่น ทักทายด้วยความเคารพต่อกัน ไม่จับจ้วงล่วงเกิน หรือพูดจาดูถูกศาสนาอื่น ควรเคารพในสถานที่และปฏิบัติตนตามกฎระเบียบให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาตัวอย่างบุคคลที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างด้านศาสนสัมพันธ์ พระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ ท่านพุทธทาสได้จัดตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมสวนโมกขพราราม เพื่อให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาหลักธรรมคำสอน ท่านได้ทำงานด้านศาสนสัมพันธ์โดยศึกษาหลักคำสอนของศาสนาต่างๆ ท่านพุทธทาสได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านส่งเสริมขันติธรรม สันติธรรม วัฒนธรรม ความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีของมวลมนุษย์ นักเรียนมีในภาพประกอบนะคะ บทสรุป การบัตรตนอย่างเหมาะสมต่อศาสนิกชนอื่น เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศาสนา ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ ต่อมาเรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนท้ายบทกันนะคะ ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับศาสนา กศาสนาทุกศาสนานับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียว ขศาสนาทุกศาสนามีศาสดาคือพระผู้เป็นเจ้า คอควายศาสนาทุกศาสนามีเป้าหมายเดียวกันคือสอนให้คนทำดีละเว้นชั่ว มีจิตใจเมตตา งองูศาสนาทุกศาสนาเข้าสู่ประเทศไทยพร้อมกัน ต่อมาข้อ 2 นะคะ ความรักความเมตตาระหว่างเพื่อนมนุษย์ เป็นหลักธรรมสำคัญของศาสนาใดนะคะกไก่ศาสนาอิสลาม ขอไข่ศาสนาคริสต์ คอควายศาสนาฮินดู งองูพระพุทธศาสนา ต่อมาข้อ 3 ชาวมุสลิมในประเทศไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ส่วนใหญ่นับถือนิกายใด กซูฟี ขอชีอะ คอควายวาฮาบี งองูซุนนี ต่อมาข้อ 4 คัมภีร์พระเวทใดเก่าแก่ที่สุด กฤคเวท ขอไข่ยะชุรเวท คอควายสามเวท งองูอัฏฐพเวท ต่อมาข้อ 5 ศาสนาใดที่ชื่อเรียกศาสนาแปลว่าสันติ กศาสนาฮินดู ขอไข่พระพุทธศาสนา คอควายศาสนาคริสต์ งองูศาสนาอิสลาม ทั้งหมดคำถาม 5 ข้อให้นักเรียนได้กลับไปทำโดยเขียนเฉพาะคำตอบส่งกลับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนได้กลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ ครูขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ